ตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เครื่องดีเซล ที่หายากที่สุดในตลาด วันนี้เราจัดมาให้แล้วครับ พบกับ Honda CR-V เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบแปด นี่คือที่สุดของความประหยัดและความอเนกประสงค์ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง ประวัติสวย ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลเมตร ดูแลรักษามาอย่างดีเยี่ยม สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ ทั้งเครื่องยนต์ เกียร์ และช่วงล่าง ไม่เคยติดแก๊สให้กังวลใจ ออปชั่นรุ่นท็อปจัดเต็มเพื่อคนในครอบครัว เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังเย็นฉ่ำทั่วถึง และฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เดินทางไกลหายห่วง ด้วยระบบนำทาง Navigator และกล้องมองหลังขณะถอยจอด ที่สำคัญราคาดีมาก เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดเราไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าต้องการผ่อนสำหรับลูกค้าเครดิตดี จัดไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท ราคานี้ได้ขับ CR-V ดีเซลตัวท็อปขับ สี่ สภาพสวยแบบนี้ คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ รีบติดต่อเราด่วน ก่อนรถครอบครัวรุ่นหายากคันนี้จะหลุดมือไป